ครับ
มาแล้วตัวแรก
ยกให้ดูหน่อยครับยกให้ดูหน่อย
นี่เขาเรียกอะไร
ไอ้ป๊อก
พัก
แป่งลงน้ำไปเลย เห็นแล้วเอาทิ้งเลย
เออ
ไป เรื่องอะไรดีวะ
ถ้าพี่ไม่ได้หนูก็จะเอา
ขึ้น หวยตรงเป๊ะเลย
เออหมดแล้ว ปั๊บ
ตามสิ
ขึ้น
ฟอง ของใคร
จะกัดเหยื่ออยู่แล้วอ่ะมันตามมาเห็นหน้าแล้วอ่ะ
ก็เนี่ยกัดไม้นี่ก็กัดแล้วเนี่ยตีเข้าโป๊ะๆเลยอะ ระยะน่าจะได้แล้ว
โหเหยื่อวิ่งสองตัวคู่เลยมึง
มันเป็นของผม ไม่รู้
ไอ้นี่มันเดิมเลยนี่หว่า
แป๊บนึงนะโอ้ ช่วยด้วยมันกำลังพัน
เฮ้ยก่อนก่อนก่อนดูสาย
ยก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 ข้ามหัวไป
อ่ะ
ได้ไหม
สวิงที่เดิมสวิงที่เดิมหมวย ผ้าคลุมอยู่
อืม ยกมา ไอ้เหี้ยตัวใหญ่แน่เลย
โอ้โหยัดแม่ใหญ่จริง ใหญ่จริง
ดูจากหู น่าเอาไปแล้ว เนี่ย เออ ห
อุ้ยู ว่าตัวเก่าอีกหมวย ถึง
Come on come on
สายมันอย่าให้สั้นอย่าให้สั้นอย่าให้สั้น อย่าให้สั้น
เออ ยกมา นี่ กลับได้ยัง
มันไม่เบนปลายคันเข้ามา เอ้ามันไม่เบนปลายคันเข้ามาจะจับยังไงล่ะ
ระวังระวัง
ตัวเดิมหมูวะ เอายกดิยกยกหน่อยหน่อยเออจะได้เห็นหาง เฮ้ยหมวยเจ็ดขี้ใหญ่กว่าเดิม
เนี่ย
เจ็ดแม่ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ ใหญ่กว่า
เดิมเลยเจ๊เป็ด
เฮ้ยแต่ปลาตัวใหญ่กว่าเดิมไงกลัวอะไรอ่ะ
โอ้โห โคตรใหญ่ แปดแน่นอนอันเนี้ย
อือหือเจ็ดแค่ใหญ่
ต้องสืบ
ใหญ่จริง
เดี๋ยวจริงไม่คุยงาน
เพื่อความแบบ
ปานีปลาชัย
ความแบบดูว่ามันไม่โหดร้าย
หนึ่ง สองสาม
ไม่รู้มันอยู่ข้างหลังแล้ว
สวยมาก สวยมากก่อน
ไปอีกรอบนึงยืนแล้วถือดีๆดิ
ไปหาไปหาลูกไป
เออลูกมาขึ้นข้างเรือแล้ว อ่ะจุ่มจุ่มเลยจุ่มเลย
ทางนี้เลย
จุ่มเลย
สุดยอดไปเลย
ไม่ได้เกิด
Very good.